เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้าน สวยๆพร้อมอยู่ราคาถูกนะผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกชมนะครับแปลงนี้ทำเลค้าขายเลยนะครับค้าขายเปิดอู่ซ่อมรถเปิดร้านเสริมสวยเหมาะเลย มีชั้นลอยด้วยด้านหน้าติดถนนครับ การเดินทางสะดวกตัวบ้านมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวขายกันถูกๆแค่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับหลังนี้ คุ้มๆนะครับรีวิวดูภายในบ้านกันรอบๆก่อนนะครับเป็นพื้นไม้เนื้อแข็งนะครับชั้นบน ของเขาอยู่เลยนะครับมุงลวดเหล็กดัดมีให้ครบๆครับราคานี้สามารถยื่นกู้ได้ด้วยนะครับมีบริการยื่นกู้ นะครับไม่ใช้คนค้ำไม่ใช้เงินดาวน์ไม่เสียค่านายหน้าครับตัวบ้านก็สภาพดีพร้อมอยู่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทแถมพัดลมติดเพดานไปด้วย ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันได้ครับถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมีบ้านสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำเลยได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ ครับเนื้อที่ ยี่สิบสาม ตารางวาครับ ห้าแสนแปดหมื่น บาทด้านหน้าทำเป็น อู่ซ่อมรถร้านค้าร้านขายของร้านเสริมสวยได้ครับ ติดถนนในชุมชนครับแต่ไม่แออัดนะครับ รอบๆยังมีพื้นที่ ครับนอกนอกเขตนอกตัวบ้านนี่ครับมีพื้นที่เป็นที่ว่างๆโล่งๆครับไม่อึดอัด ติดถนนเส้นหลักเลยเดินทางสะดวกไม่ต้องเข้าซอยลึกครับ พิกัดอยู่เลยพระธาตุจอมปิงมาแค่ประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองอยู่ตำบลนาแก้วอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง ห้าแสนแปดหมื่น บาทครับถูกๆสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจให้ก่อนได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ